คือฉา คิดถึงหมากูอะมึงว่าหมากูน่ารักไหม
หมาตัวไหนชบาแก้วนะ
ใช่ชบาแก้ว
โอ้ยชบาแก้ว รอบที่แล้วมันบอกไม่ดุ รอนิ้วขาดไป2 นิ้วเป็น I love you
แต่หมากูน่ารักนะเว้ย
ไหน
มึงอาจจะเห็นตอนมันดุแต่ตอนนี้มันน่ารักแล้ว
เฮ้ย หน้าตาอย่างกับโฟคิง
โฟคิงอะไรบอกว่ามันไม่ดุ โฟอีฟชัดๆมันดูดี
มันดูดีขึ้นนะ เออ
ดูดีกว่าแมวมึงอีกแมวมึงอะดุของจริง
ยังไง
โห ตอนไปบ้าน นึกว่าวูล์ฟเวอรีนวิ่งมาจะข่วนท่าเดียวเลย
ไม่น่ารักตรงไหนนู่นนะไอ้แมงม่อนนะ
แมวมึงไปตกถังสีมานะ
ทำไมวะ
โอ้ยังจะถามอีกเหรอ
ช่วงนี้เขาฮิตกัน
คิดกัน
รุ่นนี้มาพร้อมกระเป๋าหน้าท้อง
รุ่นนี้เก่าแก่นะ
เก่าแก่ปลาทูไม่กินนะกินโดรายากิ เล่นของแพงซะ
สุดยอด
แต่จะว่าไปหมามึงขนสวยดีนะเว้ย
อ้าวแน่นอน
ทำไมวะใช้อะไรวะ
ใช้อันเดียวกับแมวมึงเลยจริง
จริงปะ ทำไมกูใช้ไอ้คังโป่ยนะ
ใช้อันเดียวกับแมวมึงเลย
จริงปะ
จริง
บอกคนดูพร้อมกันเลยไหม
ได้
งั้น3 2 1
โบโก โบกุวิปโฟมสำหรับอาบน้ำสัตว์เลี้ยงที่มีส่วนผสมสารสกัดจากธรรมชาติ4ชนิดได้แก่หนอนตายหยากช่วยในเรื่องของการกำจัดเห็บหมัดทองพันช่างที่ช่วยในการบำรุงขนใบเห็ดชุมเทศสามารถช่วยสมานแผลและกระเมงที่ช่วยในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียเป็นยังไงล่ะแค่ขวดเดียวก็มีข้อดีถึง4อย่างถือว่าครบจบในขวดเดียวเลยก็ว่าได้และยังสามารถใช้ได้กับสัตว์เลี้ยงสุนัขและแมวที่ผ่านการผ่าตัดหรือมีเห็บหมัดเพราะเนื่องจากมีส่วนผสมที่มาจากธรรมชาติส่วนวิธีใช้เพียงแค่ราดน้ำให้ขนเปียกและตามด้วยการฟอกโฟมลงไปให้ทั่วตัวหลังออกด้วยน้ำสะอาดแต่ทว่าโบกุสามารถใช้ได้แค่กับสัตว์เลี้ยงที่มีอายุตั้งแต่3เดือนขึ้นไปตอนนี้ทางโบกุมีจำหน่ายขวดที่ปริมาณ 60 มิลลิลิตร ราคา 69 บาท และขวดปริมาณ 250 มิลลิลิตร ราคา 270 บาท สามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage โบกุเพจผลิตภัณฑ์สำหรับสัตว์เลี้ยง หรือ Shopee โบกุ Official แล้วรีบไปจัดมาใช้กันเยอะๆนะครับ สัตว์เลี้ยงของคุณจะได้ขนสวยสุขภาพดี แบบสัตว์เลี้ยงของพวกผม โบกุเพจผลิตภัณฑ์อาบน้ำสำหรับสัตว์เลี้ยงดีใช้แล้วดี สัตว์มีความสุขอาบน้ำแล้วสะอาดขนสวย